อ้าว ครับ เจอตะกรุดทองคำ เฉย ของจริง เฉยวะ โอ้โห หรือว่ามันอยู่อย่างลึกอะ จับเลยนะนะ นี่ครับที่เรามากับฮาร์ปของโบราณครับ
สุดยอดครับสุดยอดวันนี้มามีแต้มแล้ว
ตบ นี่ครับเพื่อนๆครับเพื่อนๆครับ แต้มแรกไม่ได้แต้มแรกดิ
เรียกว่าเป็น ครับ ตะกรุดทองคำครับผมของเอ็ดดี้คิมครับ วันนี้ถือว่า จ้าบเลยนะครับผม ถือว่าเป็นอะไรที่ ครั้งที่สองกันตั้งแต่ผมเจอตะกรุดทองคำ นี่เป็นครั้งที่สองครับถือว่าสวยงาม เลยทีเดียวครับ ไปชมกันต่อครับคุณจะเจอกันต่อลุย
Treasure Hunters นักล่าสมบัติ นักล่าสมบัติ